และตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการทดลองอย่างหนึ่งที่มีหลาย ๆ ท่านอยากรู้นะครับ คือก่อนหน้านี้เราเคยมีการทำการทดลองนะครับ การที่หยดพิษลงไปในเลือดนะครับ ซึ่งก็มีเสียงตอบรับมากมายนะครับ แล้วก็มีการแนะนำนะครับในหลาย ๆ เรื่อง เช่น เลือดที่ใช้เนี่ยมันเป็นเลือดของสัตว์ แล้วก็มันอาจจะมีการผสมอะไรบางอย่างมา ดังนั้นผลที่ได้อาจจะเป็นผลที่ไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็งูที่ใช้เราก็จะเป็นงูเห่าและงูกะปะและงูเขียวหางไหม้ นะครับ แต่ เคยมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่เป็นสารคดีของต่างประเทศที่มีการทดลองโดยการนำพิษของงูแมวเซาที่จะเป็นงูแมวเซาอินเดียนะครับ หยดลงไปในเลือดนะครับ แล้วเลือดเกิดการแข็งตัวจับตัวเป็นก้อน นะครับ นั่นก็คือผลของพิษที่ได้จากการทดลองนั้น ซึ่งในวันนี้เราได้งูแมวเซามา แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านอยากจะรู้นะฮะว่าถ้าเกิดว่านำพิษงูแมวเซาของประเทศไทยหยดลงไปในเลือดผลจะเป็นอย่างไร แน่นอนนะครับ ครั้งนี้เราก็จะเป็นการทดลองที่เรามีการออกแบบให้รัดกุมมากกว่าเดิมนะครับ ก็คือพิษงูแมวเซาก็จะถูกรีดออกในไม่นานนี้นะครับ แล้วก็เลือดแน่นอนครับก็คงจะเป็นเลือดของคนเรานั่นเอง ต้องอธิบายนะครับว่าสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเป็นการทดลองเพื่อความรู้และเพื่อการศึกษานะครับ ก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรเอาไปทำเล่นแต่อย่างใดนะครับ เพราะมีคนอยากรู้เราก็มีหน้าที่ทำให้ดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคงจะเป็นความรู้ให้กับสังคมไม่มากก็น้อย เดี๋ยวเรามาทดลองกันครับ มันอาจจะมีการ เลื้อยนะฮะ นี่ครับ งูแมวเซานะครับจะเป็น งูพิษเขี้ยวยาวนะฮะ ซึ่งเขี้ยวเขาจะเป็นแบบบานพับครับ สามารถพับเก็บได้เมื่อไม่ใช้นะฮะ การจับต้องเต็มไปด้วยความระมัดระวังเพราะว่าในบางครั้งเขี้ยวอาจจะสามารถมาโดนมือที่จับของเราได้นะครับ พร้อมนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูการรีดพิษงูแมวเซาด้วยกัน ลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะ แมวน้อย โอ้ นี่ครับ เห็นไหมฮะ มือนี่เขาก็กัดนะเต็มแรงเลยนะฮะ มีการเดินเคี้ยวพิษครับ นี่ฮะ ต้องให้ดึงออกก่อนนะฮะ อ๋อต้องระวังมันชอบดึงก็จะดึงก็จะดึงนะ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ นี่ครับพิษปริมาณสีใสนะฮะ เดี๋ยวขออีกทีนึงนะครับ เนี่ยฮะมันคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังครับเวลาการทำงานกับงูนะฮะนี่ครับ เดินเขี้ยวครับ เขี้ยวของเขาจะเป็นลักษณะบานพับนะครับซึ่งสามารถพับเก็บได้ยามไม่ใช้นะฮะแต่เวลาเขา ต้องการที่จะใช้เพื่อการล่าเหยื่อนะครับเขาก็จะกางออกมา โอ้ใจเย็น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  ต้องระมัดระวังครับ นี่ครับ พิษอาจจะยังมีไม่มากนะฮะนิดนึงนะครับแต่ผมก็คิดว่าคงจะเพียงพอที่เราจะใช้ในการทดลองนะฮะ ครับเราก็ได้เลือดของคนมาแล้วนะฮะนี่ก็จับมาจากอาสาสมัครนะครับซึ่งก็ต้องขอยืนยันนะครับว่าสิ่งที่ทำก็เพื่อความรู้นะครับเพื่อการศึกษาเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำตามนะฮะผมทำให้ดูแล้วนะครับ ครับก็จะใส่นะฮะ ครับแล้วผมจะทำการนะครับนำพิษงูที่ได้นะฮะ สิ่งที่คุณเห็นนะครับก็จะได้ข้อสรุปและคำอธิบายแบบนี้ครับ ก็คือว่าพิษของงูแมวเซานะครับจะเป็นงูที่อยู่ในกลุ่มพิษออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดเป็นหลักครับซึ่งปฏิกิริยาของพิษจะทำให้เลือดไม่แข็งตัวนะครับส่งผลทำให้บริเวณบาดแผลนะครับมีเลือดออกตลอดนะครับคือพิษของงูประเภทนี้ก็จะมีเช่นงูแมวเซางูเขียวหางไหม้นะครับแล้วก็งูกาป่าครับ ซึ่งอย่างที่คุณเห็นครับ นี่ก็คือว่าเลือดของคนปกตินะฮะที่ไม่ได้มีการผสมอะไรเข้าไปเนี่ย โดยปกติแล้วพอเรานำเลือดออกมาจากร่างกายนะครับภายในเวลาไม่ช้าเลือดก็จะจับตัวแล้วแข็งเป็นก้อนแบบนี้นะครับ แต่พอเราหยดพิษของงูแมวเซาลงไป คุณเห็นไหมฮะว่าพิษเนี่ย ส่งผลทำให้เลือดยังไม่จับตัวครับผมยังไม่แข็งตัวนะฮะเห็นไหมฮะ และนี่ก็คือถ้าเป็นในร่างกายคนก็คือจะทำให้เลือดไหลออกมาตลอดเวลานั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็นการตอบคำถามว่าพิษของงูนะครับทำอะไรกับระบบเลือดในร่างกายของเรา อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนก็คือว่าการที่ งูกัดเราเนี่ยเขาไม่ได้มีความต้องการที่จะกัดแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการป้องกันตัวครับ งูแมวเซาจะมีสีสันที่มีความคล้ายคลึงกับสีของพื้นดิน และสีของใบไม้แห้ง อาจจะทำให้เรามองไม่เห็นแล้วไปเหยียบและจะถูกกัดได้นะครับ ซึ่งการกัดคือการป้องกันตัวเท่านั้น สิ่งที่พวกเราได้เห็นในวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นความรู้ให้กับทุกๆท่านนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรรู้ไม่มีอะไรมากครับ แค่ว่าถ้าถูกงูกัดปฐมพยาบาลที่ถูกต้องแล้วรีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเท่านั้นนะฮะไม่ต้องไปลองวิธีอื่นๆเท่านั้นเอง วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมงานทุกๆท่านนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่อีกหลาย ๆ ท่านที่ให้ความร่วมมือในการให้ความรู้กับสังคมของเรา ก็รู้ไว้เป็นความรู้เฉยๆไม่ต้องทำตาม ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ